ในเมื่อจีนคิดจะหนุนหลังว้าแดงแล้วทำไมสหรัฐจะไม่มาหนุนหลังไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่สามที่สหรัฐจะส่งเครื่องบินรบแบบสามารถหายตัวได้ เพราะใช้ความเร็วในการบิน
สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนกสาวลาวเหนือนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็จะพาทุกท่านมาพูดเกี่ยวกับประเด็นว้าแดงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็ขอบอกเลยนะคะว่างานนี้ว้าแดงผวาหนักค่ะ ถึงขั้นกับเข่าอ่อนเลยนะคะ หลังรู้ความจริงว่าสหรัฐนะคะหนุนไทยค่ะ เตรียมส่งเครื่องบิน บี สอง นะคะข่มจีน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังคลิปเสียงนี้กันก่อนค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ในที่สุดของจริงก็ออกมาแล้วคนไทยทั้งประเทศดีใจมาก ในเมื่อจีนคิดจะหนุนหลังว้าแดงแล้วทำไมสหรัฐจะไม่มาหนุนหลังไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่สามที่สหรัฐจะส่งเครื่องบินรบแบบสามารถหายตัวได้ เพราะใช้ความเร็วในการบิน ในที่สุดสหรัฐก็เคลื่อนไหวสักทีคงไม่ปล่อยให้จีนส่งเครื่องบินให้แต่ว้าแดงฝ่ายเดียว กลุ่มว้าแดงวอนหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆที่ล้ำเส้นแผ่นดินเข้ามา ถ้าถึงวันกำหนดแล้วถ้าเขาไม่ถอนกำลังออกไปแล้วไทยไม่ทำอะไร คงต้องเป็นขี้ปากคนเขาไปทั่วโลกเลยละไม่สู้อ่อนแอและไม่กล้าทำว้าแดง คำพูดพวกนี้มาจากเพื่อนบ้านเราทั้งนี้นอเราจะยอมมันเหรอ ทางรัฐบาลไทยจะไม่มีการจัดการอะไรที่เป็นการขับไล่นอกจากแอบเจรจาไปเรื่อยๆและปล่อยให้เรื่องเงียบ ถ้ากองทัพไทยไม่เด็ดขาดมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศ ผู้นำประเทศไทยคิดอะไรอยู่พม่าว้าแดงเต็มบ้านเต็มเมืองปล่อยให้ยึดประเทศไทยแล้วเป็นไงล่ะ ทหารไทยต้องรบเพื่อประชาธิปไตยผ้าช่วยว้าแดงว้าแดงคิดไว้ตั้งนานแล้วถึงอย่างไรทหารไทยเหนือกว่าเข้าใจ แต่ถ้าถึงเวลาที่จะรบกันจริงๆก็อย่าปล่อยให้มันข่มได้อีกละกันเอาชัดเจนไปเลย ถ้าอยากจะเป็นเสือก็ต้องขย้ำ ถ้าได้แต่ขู่ก็เป็นได้แค่ที่ไม่มีใครเกรงกลัวอีกต่อไปรอบๆบ้านยิ่งจะเป็นภัยคุกคามมากยิ่งขึ้น เมื่อการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของสหรัฐได้สร้างกระแสความฮือฮาอย่างกว้างขวาง ภายหลังจากจีนแสดงท่าทีสนับสนุนกลุ่มว้าแดงโดยการส่งมอบอาวุธต่างๆ สหรัฐจึงไม่รีรอที่จะตอบโต้ด้วยการตัดสินใจส่งเครื่องบินรบล่องหนรุ่น บี สอง มายังประเทศไทย ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่สามในโลกที่ได้รับการสนับสนุนอันทรงพลังนี้ ซึ่งถือเป็นสัญญาณสำคัญที่สหรัฐ เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ซับซ้อนอย่างยิ่งหากไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้ง ไทยอาจจำเป็นต้องยอมรับการส่งมอบพื้นที่บางส่วนให้กับกลุ่มว้าแดงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งจะทำให้ไทยสูญเสียสิทธิ์ในการอ้างสิทธิ์บนพื้นที่ดังกล่าวในอนาคต อีกทางเลือกหนึ่งคือการใช้กำลังเพื่อผลักดันกลุ่มว้าแดงออกจากพื้นที่ ซึ่งแน่นอนว่าผลกระทบจะรุนแรงทั้งต่อกองทัพและภาพลักษณ์ของรัฐบาลในสายตาประชาชน หากไทยเลือกที่จะใช้กำลังทางทหารรัฐบาลและกองทัพจะต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศการเมืองในประเทศจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เน่ อึงจากประชาชนและบางพรรคการเมืองอาจมองว่ากองทัพเป็นตัวการสร้างปัญหา ในขณะเดียวกันหากรัฐบาลเพิกเฉยหรือปล่อยให้กลุ่มว้าแดงยึดครองพื้นที่ต่อไป ไทยจะต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนและนานาชาติอย่างหนักหน่วง ด้วยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสถานการณ์นี้อาจกลายเป็นสมรภูมิทดสอบอาวุธ ที่สำคัญของจีนหลังจากรัสเซียได้ทดสอบไปก่อนหน้านี้แล้ว ไทยจึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มหาอำนาจอาจใช้เป็นเครื่องมือทดลองความสามารถด้านการทหาร การกระทำของจีนและสหรัฐในครั้งนี้อาจบีบให้ไทยต้องเลือกข้างในที่สุด แม้ประเทศไทยจะพยายามรักษาสถานะเป็นกลางในเวทีระหว่างประเทศมาโดยตลอดก็ตาม ประชาชนบางส่วนเริ่มเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ และไม่ควรปล่อยให้การเมืองภายในส่งผลต่อการตัดสินใจในสถานการณ์ที่สำคัญเช่นนี้ ฝ่ายทหารของไทยเองก็แสดงความพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่การเคลื่อนไหวใดๆจะต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างเต็มที่ หากมีการปะทะกันจริงประชาชนจำนวนมากพร้อมที่จะสนับสนุนกองทัพไทย ทั้งในด้านอาหารยาและสิ่งของจำเป็นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้า ขวา มร่วมมือของประชาชนกับกองทัพอาจกลายเป็นจุดแข็ง สำคัญมากที่ช่วยให้ไทยสามารถต่อสู้กับแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกประเทศได้ สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนที่กลุ่มว้าแดงยึดครองอยู่ยังคงเป็นปัญหาสำคัญ หากกลุ่มว้าแดงยอมถอนตัวออกในพื้นที่เหล่านั้น อาจกลายเป็นเขตปลอดคนแต่หากพวกเขาปฏิเสธ ไทยจะต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ในการจัดการกับสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง การตัดสินใจของกองทัพไทยในการผลักดันหรือขยายเวลาให้กลุ่มว้าแดงถอนตัว จะเป็นบททดสอบความน่าเชื่อถือและศักดิ์ศรีของทหารไทยในสายตาประชาชน บางประเทศในฐานะผู้สนับสนุนหลักของกลุ่มว้าแดงจำเป็นต้องตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์กับไทย หากยังคงเพิกเฉยต่อความไม่พอใจของไทย สถานการณ์นี้อาจนำไปสู่การที่ไทยเลือกที่จะใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้น การกระทำดังกล่าวจะส่งผลกระทบในระยะยาวต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ความสันติภาพในพื้นที่ชายแดนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกลุ่มว้าแดงยอมถอนตัวออกจากพื้นที่ประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ต้องการเห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านเมือง แต่หากกลุ่มว้าแดงยังคงอยู่ในพื้นที่ ไทยอาจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก ก่อการใช้กำลังผลักดัน หากไม่มีการจัดการอย่างรอบคอบหลายฝ่ายแสดงความวิตกกังวลว่า หากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริง บ้านเมืองอาจเผชิญกับความเลวร้ายเศรษฐกิจพังทลายผู้คนลำบากยากแค้น หญิงสาวต้องเป็นม่ายและชายหนุ่มอาจพิการจากสงครามที่ไม่มีใครปรารถนา สังคมอาจเสื่อมโทรมเพราะทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด ในขณะที่ไทยและกลุ่มว้าแดงกำลังอยู่ในภาวะเผชิญหน้า พม่ากลับกลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงดินแดนทับซ้อนบริเวณชายแดนระหว่างไทยและพม่า ซึ่งมีการปักปันที่ไม่ชัดเจนมาอย่างยาวนานอาจตกเป็นของพม่า โดยไม่ต้องเสียกำลังพลหรือทรัพยากรใดๆ การที่ดินแดนนี้ตกอยู่ภายใต้ความขัดแย้งทำให้พม่าสามารถรอรับผลประโยชน์ได้ โดยไม่ต้องลงทุนลงแรงใดๆทั้งสิ้น แม้ในสถานการณ์ปกติคนไทยอาจดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของประเทศชาติ หรือมีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างกันแต่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าในยามที่แผ่นดินถูกรุกราน คนไทยจากทุกศาสนาและทุกภูมิภาคพร้อมจะรวมพลังกันต่อสู้เพื่อปกป้องชาติ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือนไทยถูกปลูกฝังให้เคารพในเลือดเนื้อของบรรพบุรุษที่สละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินมาหลายชั่วอายุคน มีเสียงเรียกร้องจากประ พรรคประชาชนว่าหากประเทศไทยยังคงนิ่งเฉยต่อสถานการณ์นี้ จะทำให้เราดูอ่อนแอในสายตานานาชาติ และอาจเปิดโอกาสให้กลุ่มที่ไม่หวังดีมารุกราน หรือบีบบังคับเราได้มากขึ้น การแสดงพลังหรือการใช้ความรุนแรงในบางครั้งอาจเป็นคำตอบที่เหมาะสม เพื่อรักษาศักดิ์ศรีและอธิปไตยของประเทศแต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงอย่างมหาศาล ฝ่ายสนับสนุนกองทัพชี้ให้เห็นว่าทหารเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยรักษาความสงบ
เราก็ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูนะคะ ซึ่งท่านแรกก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ รอวันนี้มานานแสนนานแล้วจัดเลยยาเสพติดจะได้หมดไปค่ะ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ บรรพบุรุษไทยก็เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้ พวกเราคนไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินไทยเหมือนกันและความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ การจัดการว้าแดงก็เหมือนการจัดการยาเสพติดที่มีปัญหาไปทั่วโลกโดยเฉพาะไทยเราย่อมมีประเทศต่างๆเห็นชอบโดยเฉพาะสหรัฐต้องสนับสนุนแน่นอน และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะทำไมแค่พื้นที่เล็กๆถ้าเราไม่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วถ้าหากเกิดกรณีพิพาททหารระหว่างประเทศเราจะมีปัญหาแก้อะไรได้นะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ใครจะหนุนหลังใครผมไม่รู้ รู้แต่ว่าไทยเราทำไมไม่กล้ารบกับว้าแดงจะรอการเจอะไรอีกนะครับว้าแดงเขาไม่เห็นจะเห็นหัวของพวกเราเลย และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ประชาชนคนไทยพร้อมสนับสนุนงบประมาณการรบทุกอย่างเอาให้หายไปจากแผ่นดินไทยเลย และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ เจรจากันก่อนดีที่สุด เพราะการรบคือการสูญเสียถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่อยากให้มีการรบกันเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทหารไทยและคนไทยทุกคนสู้ๆและความคิดเห็นชาวไทยท่านสุดท้ายนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องแสดงศักยภาพของความมั่นคงของประเทศไทยหาความเด็ดขาดให้ได้เดี๋ยวนี้ เพราะเลยวันที่ สิบแปด มาแล้ว แต่ว้าแดงก็ยังไม่มีที่ทางและท่าทีว่าจะถอนทัพเลยนะคะ และเนี่ยนะคะ ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะคะ ทุกท่านคะ และถ้าหากว่าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นแตกต่างยังไง ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย